ข้างนอก รถแม่งโคตรติดเลยว่ะพี่
เวลาเนี้ยเส้นไหนแม่งก็ติดทั้งนั้นแหละ เฮ้ยสิทธิ์ มึงว่าใช่พวกไรเดอร์ไหมวะ
ผมว่าแม่งใช่แน่เลยพี่
นั่นไง แม่งเอาโทรศัพท์มาเคลียร์นะ เดี๋ยวแม่ง น้องสาวครับ วินมอไซค์ไหมครับเดี๋ยวไปส่งเลย
ไม่เป็นไรค่ะ
ไงวะพี่
สวัสดีครับ
ค่ะ
ไปหลักสี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเซ็นให้เลยนะคะพี่กำลังรีบ
ท่านแน่ไรเดอร์จริงๆด้วยไอ้ซิด
นะ
ไปปะทะ เฮ้ยหยุดเฮ้ยหยุดก่อน
อะไรของพี่เนี่ย
ที่นี่เขตวินห้ามไรเดอร์มารับลูกค้า
หนูเรียกแอปถูกกฎหมาย
ดูสภาพเถื่อนนะสิ
เถื่อนบ้าอะไรพี่ บริษัทผมก็ถูกกฎหมาย
ที่นี่มันเขตของวินห้ามรับผู้โดยสาร
หนูจะเรียกแอปเกี่ยวอะไรกับพี่ด้วย
พูดจางี้มันน่าไหม
เฮ้ยพี่อย่ายุ่งลูกค้าผมนะพี่
อันแน่เฮ้ยสิทธิ์เรียกพวก
นู่นพวกผมก็มี